สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง อนันต์นกเขาใหญ่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับผมก็ ไม่ได้ออกต่อนกครับ ก็ไปทำบุญ ครับผมเนื่องจากวัน ขาวันเกิดครับ วันนี้มา ทางสายสีครับผมก็มาบ้านอาจารย์ทีมงาน ที่เคยต่อนกด้วยกันครับผมก็ไม่เห็นออก นานแล้วครับผมก็เลย ได้ผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมา บ้านแกดูครับผม วันนี้ก็คลิปเสียงช่วงเปิดหัวก็ไม่เข้าครับผมก็ได้มาพากเอาครับผม นี่ครับสวัสดีครับอาจารย์เลิศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า ไม่ได้ออกตัวแล้วเนี่ย
ไม่ได้ออกเลย
โอ้ออกนกหรือว่ายังไงครับเนี่ย
ไม่ออกครับไม่ออก
ไม่ออกนกใช่ไหม
ครับผม
โอ้วันนี้จะมาดูเยี่ยมชมดูนก ที่บ้านไหนครับผม
ได้ครับได้
มีว่ามี อะไรเด็ดไหมที่ไม่ได้เจอมาไม่เจอกันมาหลายเดือนแล้วเนี่ย
เออ
มีนกต่อกี่ตัวพี่ตอนนี้
ตอนนี้นกต่อประมาณห้าตัว
5 ตัวเหรอโอ
ห้าตัว
้
นก ต่อนกฝึกประมาณสัก
มีเจ้าตัวไหนบ้าง
มีเจ้าไข่ต้ม
ไข่ต้ม
มีสอนรามมีสยาม แล้วก็มีเจ้าสายฟ้า ที่พอออกได้
ออกได้ครับไม่ไปกับเขาวันนี้
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
โอ้โหวันนี้ กรงสวย ตัวนี้ตัวไหนครับเนี่ย
แล้วเจ้าไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ครับนี่เจ้าสอนราม
สอนราม สอนราม
อันนี้เจ้าสยาม
สยามได้เจอเลยกี่ตัวแล้วเนี่ย
อันนี้สยามนี่ประมาณ7ตัว
โอ้
ไม่ค่อยได้เอาออก
อันนี้นะ
อันนี้ประมาณ30กว่าตัว
อันนี้ไม่ต้องพูดถึง
อันนี้ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โหออก
จำไม่ได้
เดี๋ยว4 ละ 5เนาะ เดี๋ยวเอามาลงดูลายตัวครับเดี๋ยวชมไปได้ก่อน นี่ครับนกบ้านแกเยอะแยะ
เนี่ย อันนี้ครูอ่าง
แปลกหน้าแปลกหน้าเนาะลืมผมหน่อย
แปลกหน้าแปลกหน้า
ตอนนี้มีกี่ตัวพี่ตอนนี้
ตัวนี้เหลือประมาณสัก20ตัวได้
20 ตัวปล่อยหมดเนาะ
ปล่อยหมด
นี่ครับนี่ครับ
มองมัน เยอะ
อยู่บ้านสวนมีไหม
มันส่วนเหลือแค่นกใหม่4ตัว
โอ้ที่คัดไว้นะ
มันมี5ตัวขายไปเมื่อเช้าที่ตวง
โอ้จะมีแต่แกคัดนกมันจะสวยครับเนี่ยตัวใหญ่บึกๆนี่ โอ้โห แปลกที่แปลกที่ นี่นะครับหลังบ้านก็มี ผมไม่ต้องเดินไปก็ได้โอ้นี่พะเนียดไว้สุดนกเนาะ ทำเองงั้นนะครับเนี่ยพะเนียดเนี่ย
ทำเองครับทำเอง
ซื้อมาหลังเดียวนอกนั้นก็ทำเองหมด นี่เสียนนกของแท้ ต้องทำเองฝึกเองนะนกถึงจะได้รู้ใจเอานกต่อมาชมเลยครับ
ใช่ ใช่
เอาตัวไหนบ้าง โอ้วันนี้ได้นานๆได้มาเที่ยวหา นึกว่าออกนกไปแล้วก็เลยแบบ
ดู ไม่ออกครับไม่ออกมันร้อน
เหรอ
มันร้อน
โอ้ไม่ออกนะ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกต่ออย่างเดียว
ไม่ออกต่ออย่างเดียว
<laughs> นึกว่าออกนกไปแล้ว
ไม่ออกต่ออย่างเดียว้
โอ นี่ครับนี่ครับ เจ้าไข่ต้มเนาะ
ไข่ต้มอันนี้จะไข่ต้มครับ
ออก พอได้จากไหนครับเนี่ย
อันนี้แถวคลองบางแวกครับ
ของบางแวกไอ้ตรง
ทางเกือบถึงสายสามอะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเฉลยนะครับเดี๋ยว พี่เขาเอามา ฝึกจนเป็นต่อครับผมเฉลยนี่ ติดเป็นติดครับเนี่ย 45 45เมื่อก่อนเนี่ย
คารมคูอ่าง
คารมคูอ่าง ไม่ต้องพูดถึงเอามาจดชมหน่อยครับอันนี้เจ้าไข่ต้มนะ แบ่งไหมเนี่ยมีแบ่งไหมเนี่ยเอาไล่ทีละตัวมาไม่ต้องข้ามตัวมาครับไล่ทีละตัว ไล่เป็นคู่ๆไป นี่ ตอนนี้ตัวไหนครับนี่
นี่เจ้าสยามครับ
สยามอู้ ตัวที่ได้จากนี่เหรอ
น่า
หน้าสยาม
สยามครับ
หน้าสยามไปเป้ยนะ
ใช่ใช่
โอ้นกหน้าสยาม กูอ่างครับกูอ่างกูเลย
เร็ว
เดี๋ยวนกฝึกพี่มีไหม
นกฝึกก็มี
หลายตัว
ครับ
แบ่งไหมเนี่ยนกต่อนี่ ยังไม่แบ่งถ้ามี FC อยากแบ่งไหม
แบ่งครับแบ่ง
แบ่งก็โทรมาสอบถามได้เดี๋ยว อู้
อันนี้ก็นกฝึกครับ
อู้อยู่ไหนว่าคัดไม่แต่เสียงโตๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โหที่บ้านผมไม่มีเลยเสียงเงี้ย
อันนี้นกฝึก เจ้าไมโครครับ
เจ้าไมโคร
ครับตัวนี้ ไม่เคยได้เอาออกครับตั้งแต่มังกรทองสู้กับมังกรทองครับ
โอ้จะไปติดตัวเงินตัวทองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้
อ่ะ นี่ได้เฉลยประมาณ 7-8 ตัว
โอ้นกฝึกนะ
ครับ
แกคัดนกมีแต่ เสียงเพราะๆฮะนกป่าสายเมืองนะตัวนี้เนาะพวกนี้เนาะ
ใช่นกป่าสายเมือง
ต่อได้และแวกน้องแขมนี่น้องข้างภูเนาะ
อันนี้แถวสายสามสายสามสายสองนู่นไปแถวสายสามสายสอง จะ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ย
โอเคครับผม
โอเคครับ
มีตัวไหนมาโชว์บ้างครับตัวเด็ดๆสวยๆสวยๆทั้งนั้นครับนก
อันนี้จะ
ค่ายนี้จะคัดแต่เสียงใหญ่ๆไว้ครับผม
อันนี้จะเป็นพวกนกเพิ่งได้ ขวบ
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ฝึก
ยังไม่เคยเข้าพะเนียด
ไม่เคยเข้าพะเนียด จะดิ้นหน่อยกลางคืนหนูเยอะ ตัวนี้ ยังใหม่อยู่แต่ก็ เวลาจดก็คูตลอดแต่มันจะอาจจะตื่นหน่อย
อืม ตื่นหน้าแปลก
ใช่ ครับ
เนี่ย
นะ
มันจะเอาอยู่นะ
เอาเอา เอาเร็ว เอา เอา
อู้เจ้าไข่ต้มนี่
ยังกลัว
ยังกลัวอยู่
ยังกลัวยังกลัว
ยังกลัวอยู่ครับผมพี่น้อง แต่ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเอาตัวนี้ไปเก็บก่อนโอ้โห ถ้ามี FC มาขอแบ่งนี่แบ่งไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ไม่แบ่งหรอกครับ
ตัวนี้ไม่แบ่งนะแต่แบ่งนกฝึกนกอะไรแบ่งอยู่เนาะ
<laughs> แบ่งครับแบ่ง เมื่อเช้าเขาขอแบ่งไปตวง
ใครอ่ะ
เบสครับเบส
โอ้ น้องแถวหน้าสยามเนี่ยเนาะแบ่งไปแพงไหม
แบ่งไป5 ใบแดง
โอ้ ก็พอได้ค่าข้าวเนาะ
พอได้ค่าข้าวนะ
ตัวนี้เจ้าสอนราม
สอนรามครับสอนราม
สอนรามนี่ผม เคยไปต่อด้วยกัน หลายรอบแล้วครับนี่อุ้ย มีหัวเหาเลย เห็นน่ะ
ฮะ
มีหัวเหาเกาะเนี่ย เหาเขาบอกว่านกหมานใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ตำราไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ครับ
ตัวนี้ลายบูลายใหญ่สวยดี
<laughs> อันนี้เจ้าสายฟ้า
สายฟ้าตัวนี้ก็นานแล้วนี่ตัวนี้
นานแล้วในนี้ได้เฉลยก็เยอะละ อันนี้หลุดไป เพิ่งกลับมาเอง เอาเร็ว เอาเอา กลับมายังกลัวๆอยู่
กลับมาใหม่ยังไม่นั่น
แต่ก็เอาใส่พระเนียดก็ขันเล่นเหมือนเดิม
ก็เล่นเหมือนเดิม
ยัง
นี่ครับนกบ้าน อาจารย์เลิศครับมีแต่เสียงเพราะๆทั้งนั้นครับ เสียงจิ๊ดๆไม่เก็บไว้ครับเหมือนของผมนี่ผมเก็บ
นี่เจ้าคูอ่างอันนี้ได้ประมาณ7 ปีละ6 ปีที่ได้ที่
ไม่เอาไปฝึกอ่ะ
ตัวนี้เป็นนกต่ออยู่แล้วแต่ไม่ได้เอาออก
เหรอ อ๋อ
ในชุดแรกๆที่ต่อชุดเดียวกับพวกสอนรามพวกสายฟ้า
เหรอ
ใช่ เราไม่เคยได้เอาออกมันก็แต่ก็ยังพอเอาขึ้นไม่ให้มันลืมพะเนียดอยู่แต่ก็ยังพอขันแต่ก็คือมันไม่เล่นแบบเหมือนแต่ก่อน
ไม่ได้ออกไปไกล
ใช่ ใช่ไม่ได้ออกไกลๆก็เล่น
เล่น อยู่แถวนี้
ยังตื่นคน
ผีครับผม
แต่มันนก
มีแต่ ลายสวยๆนะ
ผมว่าจะเป็นพวก
ตัวนาปีกสวยมากครับ อาจารย์เลิศเขาคัดมีแต่เสียงใหญ่ๆไอ้เจ้าโหดไปไหนเจ้าโหด
เจ้าโหดอยู่นี่เจ้าโหดตัวนี้ไม่ได้เอาออกเลยไม่เคยเล่นไม่เล่น
เหรอ ไม่เล่นเลยเหรอ
ไม่เล่นเลย
นี่เสียงเรียกอยู่นี่เหรอ
นี่
เหรอ เมื่อก่อนนี้ก็เจ้าโหดครับผมเมื่อก่อนนี่
เจ้าโหดเป็นนกต่อตัวแรกครับตัวนี้
เฮ้ยไม่ใช่ตัวแรกนะ
ตัวแรก
ตัวแรกที่เริ่มเล่นนะ
ใช่ตัวที่เริ่มเล่น
แล้วมา เจ้าหมานนะ
มาแล้วมาเจ้าหมานขายจานทูนไป
อืม ครับผม นกเยอะครับ นี่ปล่อยทิ้งบ้างครับเนี่ย ปล่อยทิ้งบ้างอะไรบ้าง
แต่ไม่เคยเล่นเพิ่งได้ยินเสียงขันเมื่อเช้านี้อยู่2 เดือน
ไหนนี่นะ
นะเสียงยังแหบๆอยู่ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน
อ๋อยังไม่ค่อยเล่น
ไม่เคยเล่น
นี่เจ้าใหม่
เพิ่งเริ่มครูเริ่มเล่นขันเมื่อเช้านี้นิดๆ
นกมาจากนครปฐมเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้จากบ้านแพ้ว
บ้านแพ้ว
บ้านแพ้วแต่เจ้าของเขาบอกว่าเป็นนกเมืองกาญ แล้ว <laughs> ตอนนี้นกตัวแรก
อันเนี้ยพวกนกใหม่หมดเลย
ก็มี ตัวนี้จะเป็นนกนี่ประมาณ5
ได้ขวบ
ปี
อันนี้อะไรเนี่ยชื่อ
ไอ้เจ้าละมุด
โอ้โห <laughs> ได้มาจากวัดละมุด
ใช่ทุกคน
อู้ นี่เกียร์กัดนกมีแต่สวยๆนะพี่น้อง
อันนี้ก็เจ้าไข่ตุ๋น
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม
อันนี้ได้มาจากคลองบางแวก นกที่เดียวกับเจ้าไข่ต้ม
แล้ว เดี๋ยวเจ็บถือไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะบันทึก ไว้แคปเอาหน้ารูปโอเค นี่ดูลายของพี่
จะเป็น
ดูลายก่อน
สร้อยคอจะเป็นคล้ายๆสร้อยคอพวงมาลัย
นี่ครับสำหรับปีกทียิบเลยครับผม นกป่าแถวคลองบางแวกแถวหนองค้างภูครับผม จะค่อนข้างจะเป็นต่อนะครับนกป่าแถวละแวกนี้นะ
นะฮะ
ค่อนข้างจะเป็นต่อนะ ค่อนข้างจะเป็นต่อเกือบทุกตัวครับผม เจ้าสดใสผมก็ได้มาจากนี่แหละครับนี่สยามเมื่อก่อนเป็นต่ออยู่
โตขึ้นในไกเจ้าสยามนี่ขันดีขึ้นเป็นขันขึ้นแล้วมันจะเข้าป่า
ครับผม
ตอนนี้ไม่
นกเยอะนะครับผมข้างหลังก็มีน่าจะเป็นนกใหม่มาข้างหลัง
ข้างหลังเป็นนกใหม่มีกูอ่าง มี ดิวตัน มีเจ้า
มีดิวตันก็มี
มีดิวตัน
ได้มาจากไหนดิวตัน
ดิวตันได้มาจากที่แยกอู่ทอง
อ๋อที่ว่าไปอู่ทองตอนนั้นนะ
แยกอู่ทองที่แยกไปอู่ทองแล้วก็แถวแถว บางเลนตัวหนึ่งอู่ทองตัวหนึ่ง แล้วก็รู้สึกจะเสาไอ้สายสองนี่ตัวหนึ่ง
มีสองตัวดิวตัน
ดิวตันมีสองตัว
โอ้โหผมไม่เคยได้ดิวตันเลย
แต่เพิ่งเคยได้ยินเสียงขันตัวเดียว
แล้วพี่มีเบอร์โทรไหมเนี่ยเผื่อ FC เขาอยากจะแบ่ง
มีครับมี
เบอร์โทรหน่อยครับผม
081
ครับ
890
ครับ
7469ครับ
7469เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับเบอร์โทร
081 8 081ก็04769
ทวนถูกนะเดี๋ยวผมจะทวนลงอีกที
081 890 4769
ครับเดี๋ยวผมจะทวนลงอีกที จะขึ้นเบอร์ให้ครับเผื่ออาจารย์ท่านไหนสนใจแบ่งนกฝึกนกต่อนะบางต่อ แบ่งเป็นบางตัวนะไม่ได้แบ่งทุกตัวถ้าไอ้เจ้าไข่ต้มก็ไม่ได้แบ่ง
แบ่งเป็นบางตัวครับ แต่ขาต้มไม่ได้แบ่ง
ก็ อยู่ละแวกใกล้ก็มา เยี่ยมมาชมได้ครับผมอยู่สาย4ครับผม
ซอยกระทุ่มล้ม28
ซอยกระทุ่มล้ม28เข้ามาเกือบสุดซอยจน ตรงโค้งประตูสีฟ้าเลยครับผม ก่อนเข้ามาก็โทรมาสอบถามได้ ว่างอาทิตย์หน้าว่างทั้งอาทิตย์นะกลางวัน
ว่างว่าง
เพราะว่าเข้ากะกลางคืน <laughs>
<laughs> ก็กลางคืน
แต่ก็วันอาทิตย์นะไม่ได้ออกต่อนก
วันอาทิตย์ไม่ได้ช่วงนี้ยงงดก่อนไม่ไหวร้อน โอ้ไม่ใช่ว่าไม่อยากออกอยากออกให้มันร้อน
วางก็อดเอาแล้วชอบอ่ะ
โอ้ โหร้อนร้อนสู้ไม่ไหว
เซียนโยงไปเฉยเลยเซียนโยงอ่ะวันเนี้ยไปเลยไปกับพวกจานแว่นน่ะ
เหรอ นะ
ครับจานแว่นโทรมาผมใหญ่เลย4 สาย5 สายนะ
ถามผมอยู่ออกเปล่าออกเปล่าพอดีมันไม่อยากออกมันร้อนพอดีคิดว่าลูกสาวจะมา
อ๋อ
คิดว่าลูกสาวจะเอามาก็เลยไม่ได้ออก
นี่ครับเศร้า3 อัน 4 อันครับผม รุ่น2โอ้รุ่น2 12 เมตรเลยเหรอ
12 เมตร แต่เหลือก็ประมาณ10 เมตรเนี่ยพอแล้ว
ใช่ใช่ เดี๋ยวที่หน้าจะไปป่าภูเขาไฟด้วยกันวะ เที่ยว
อาทิตย์หน้าวันที่12 15 16 16ต้องดูอีกทีเพราะลูกสาว
เที่ยวลาด
ว่าจะมาเอา
เที่ยวลาดลี
อืม
เที่ยวป่าสักวัน
เดี๋ยวดูอีกที
เที่ยว
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวร่วมไปด้วย
ครับ
ถ้าว่างๆอืม
ไปเที่ยวไปเล่นเป็นสนุกสนาน จะได้จัดแข่งอยู่
อืม
ในกลุ่มนี้แหละ
ตอน
ในกลุ่มกันนี่แหละ
อืม
ใครไปก็ไปคือว่าจะจัดแบบ meeting เล็กๆมีของรางวัลให้เดี๋ยวผมจะออกของรางวัลเอง
อืม
ก็ ค่าสมัครอาจจะไม่เก็บอาจจะ หรือยังไงเดี๋ยวดูก่อนยังไม่คุยกันก่อน
อ่าฮะ
ก็
ได้ได้ได้
สัก40-50พอได้ค่าน้ำค่าข้าวอะไรกลางวันเนี่ย
ค่าน้ำค่าข้าวค่าน้ำมัน
แม้ค่าน้ำมันก็
ช่วย ช่วยช่วยกัน
ช่วยๆกันแต่ว่าค่านี้ก็ต่างหากไงแต่ค่าแบบว่า
อืม อ๋อ
ค่าหางบัตรอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นไม่ได้เอาไป ของรางวัลเราอาจจะไปซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรกินอะไรเนี่ย
อือฮึ
คิดอยู่กับอาจารย์แว่นสนุกสนานเอาคอนเทนต์
ว่ากันไป ว่ากันเออว่ากันไป
ว่ากันไปสนุกสนาน
อืม
มันก็สนุกสนานกันดีเดี๋ยวจะพาไปที่นกเยอะสุพรรณอ่ะ
อ่าฮะ
สุพรรณนกเยอะ
ไปได้ได้
ไป เที่ยวเล่น กันสนุกสนานอยากให้ไปแบบ
ไอ้ตัวนี้ก็ครูอ่าง
นะ
สามกุ๊กค่อย แต่นานๆจะมีสามกุ๊กค่อยสักที
พอกันผมเลย ตอนเราไม่เอาออกกล้องนะ
อืม
ก็ห้อยดีดีพอติดกล้อง
ไม่เอาไม่เคยเอาหรอก
<laughs> ไม่เอาห้อยเลยวันนั้น
เนี่ยความจริงเนี่ยขันกันเรางมเลยเนี่ยเออ
เหรอ ตอนนั้น
ว่า
ผมมาผมได้ยินแล้วผมนั่งอยู่นู่น
ความจริงขันกันเรางมเลยตอนนี้เพิ่งเอามาจากกระท่อมเอาไปไว้กระท่อมมา
ที่ถือมาเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่ กระท่อม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับมีแต่ทัวเสียงใหญ่ๆครับผม
ตอนนี้ก็สามกุ๊ก
สามปุ๊กก็มีกี่ตัวพี่เต็มปะ
สามกุ๊ก สามกุ๊กมี ตัวนี้ตัวแต่ว่ามันขึ้นต้นด้วยสองกุ๊กก่อนแล้วนั่นก็สามกุ๊กยาวไปเลย
อ๋อพี่ต่อได้เลยใช่ไหม
ที่ต่อได้อันนี้ต่อได้ที่ไอหมู่บ้านทหารเรือ นั่นแหละ
สุดยอดครับสุดยอดครับเข้ามาดูได้ครับผม
นี่นกเจ้าเมืองการ เมืองการเสียงใหญ่
เขาเมืองการที่ไหนที่ไม่ได้มาจากซื้อมาจากตะโยงนะ
ใช่
เสียงโตนะ
เสียงใหญ่ๆเสียงโต
นกเมืองการก็มีครับ อันนั้นก็ไปร่วมแข่งกับเขาเหมือนกันเนาะ หลังจากที่ร่วมแข่งก็ไม่ได้ไปต่อร่วมกันเลยนะ
ไม่ไปเลยไม่ได้ออกเลย
โอ้
<laughs> ไม่ไหวร้อน
นึกว่าออกนกเนี่ยต้องมาตามเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ออกไม่ได้
ต้องมาตามเนี่ยนึกว่าออกนกไปแล้ว
ขอพักร้อนก่อนพักร้อน
อ๋อ
ช่วงนี้ น่าจะนู่นแหละประมาณเดือนเมษาเนี่ยแหละ
อืมครับ
น่าจะคิดว่าได้ออกเต็มเต็ม
ก็ ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับผมมีแต่นกเสียงใหญ่ๆครับผม
เมษา
เสียงกลางขึ้นอ่ะ
เสียงกลางเสียงเล็ก
เสียงกลางขึ้นเสียงเล็กไม่ค่อยมี
นี่ไอ้ตัวนี้เจ้า
ไอ้สามกุกเสียงเล็กปล่อยไปยัง
รถไฟ
นะ
สามกุกเสียงเล็ก
ที่มันอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่มันแขวนอยู่หน้าบ้าน
อ๋อปล่อยไปแล้ว
ปล่อยโอ้โห
ปล่อยไปแล้ว
อืม
นี่เจ้าตัวนี้เสียนกต่อไปตวง
อืม
นี่เจ้าไฟฟ้าไอ้รถไฟ
เสียงไอ้มนแคนนะ
ใช่เสียมนแคนไปที่ว่าจารย์ทุงจะให้4,000บวกนัดขอเลื่อนไปปีใหม่
อืมเลยอดเลย
อดเลย4,000เงียบจ้อย
เลยได้ตัวฮะตัวเท่าไหร่มาตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ห้าแดงได้อยู่ไหม
ได้อยู่เพราะมันเป็นนกเกที่เราเอาฝึกเอาต่อได้แล้วได้เฉลยสามตัว
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่ห้าแดงขึ้น เจ็ดแดงก็ต้องมีอ่ะเจ็ดแปดแดงอ่ะนะ
ตอนนี้
อ่า
ได้เฉลยสามตัวไม่ค่อยได้เอาออกเพราะว่ามันเยอะมันเยอะแล้วก็ถ้าเอาออกทุกๆตัวแล้วมันบางทีมัน คิดว่ามันไม่เคยประติดประต่อ
ครับครับใช่ใช่
ก็เลยเอาออกเป็นชุดๆไป
ถ้าเราออกไปไกลเราก็ต้องติดนกตัวที่ดีไปเลยใช่ไหมเออมันต้องหวังผลเลยอ่ะ
ใช่ใช่ แถวถ้าขึ้นแถวนี้ก็จะเอานกพวกนกนี่แหละออกตามแถวแถวนี้
อืมครับใคร
แต่ถ้าไปไกลๆก็เอาตัวที่พอขันได้ไปหน่อย
ครับเอาใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับก็มาสอบถามโทรมาก่อน ก็ดีครับเผื่ออาจารย์ท่านไม่อยู่บ้านก็ตามนั้นแหละครับตามเบอร์เดี๋ยวผมเบอร์ลงให้ครับผม ก็ มาชมดูก่อนก็ได้ มาชมดูชอบก็ค่อยเอาไปนะ
อืม
ราคาก็คุยกันนะ
ก็ขาก็คุยกัน
เออราคาก็คุยกัน
ทีนี้พวกเสียงโตทั้งนั้นนี่ก็เสียงใหญ่
ครับเสียงมีแต่เสียงกลางขึ้นเท่านั้นครับ
นี่เสียงใหญ่ครูอ่างสามคำ
เพราะว่าทำไมถึงว่าเพราะว่าอาจารย์เขาชอบนกเสียงใหญ่เราต้องคัดจากกลางขึ้นไปอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
เออ อย่างผมชอบนกเสียงเล็กผมก็ต้องคัดจากคัด
เล็กก็มีเล็กกับเจ้าไฟไอ้รถไฟเนี่ยเสียงเล็ก
เล็กกลางก็มี เหรอ
อ่าเสียงเล็ก
ไม่ใช่เสียงใหญ่เหรอรถไฟ
แล้วเสียงเล็กเสียงเล็ก
แล้วมันเป็นสองกุกเสียงใหญ่นะวันนั้นน่ะ
เสียงเล็ก
เหรอ
อ่าเสียงเล็กพอขันนั่นพอฝึกได้จัดกันที่เสียงเล็ก
อืม โอ้ยเมืองการเนี่ย
ถ้าเมืองการ
โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็จะไว้เพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับผมกับอาจารย์เลิศก็จะไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอาจารย์เลิศสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ